รองเท้าขาดรองเท้าลงปุ๊บรองเท้าขาดปั๊บ
ไม่เห็น
ได้เลิกซื้อคู่ใหม่
ชิดไม้ได้เลยนะ
โอ้โห
พี่ออฟเห็นในไลฟ์นะ แต่ว่าเข้าได้ ไม่ไหวแล้ว
ไปเอาลงหน่อยไหมหรือไงเอางี้ได้ไหม
มาเอาอย่างนี้เลยจบจบ
ไลฟ์กันแล้วนะคะโอเค
ค่ะ
แป๊บนึงค่ะน้องเหมยยังเคลียร์ไม่เสร็จ
ทุกคนถอดรองเท้าให้หลิน
ติดนะคะอยากเป็นทีมด้วย
แป๊บนึง เมื่อยหลาย
เป็นไงคะสนุกกันไหมคะพี่
เพราะว่าดูพาด้าดูสนุกสุด
โอเคเริ่ม
โอเวอร์
เลย5 4พร้อมนะคะ5 4 3 2น้องหลินพูดความรู้สึกหน่อยค่ะคว้ามงสำเร็จแล้ว
เอาจริงๆก็ มาไกลมากเพราะว่าเมื่อวานยังบอกแม่ๆทุกคนอยู่เลยว่า จะไม่เสียใจเลยถ้าเกิดว่าไม่ได้จับ มือหรือว่าไม่มงอะไรเงี้ยถ้าเข้าห้าก็ถือว่าเราทำดีแล้วก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วแล้วก็ วันนี้เสียใจอยู่อย่างเดียวค่ะที่ไม่ได้ลงไปนอนกลิ้งแล้วก็ดิ้นแล้วก็กรีดกับพื้นเพราะว่าเราดันมงใหญ่
จริงๆใจเรามาตอนไหนคะว่ามงแน่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้มาเลยค่ะขนาดตอนจับมือกับเฟิร์นก็ยังไม่ได้คิดเหมือนกัน แต่ว่า ก็นั่นแหละก็เพิ่งมารู้พร้อมทุกคนนี่แหละค่ะว่ามงยังงงๆอยู่เลยว่าต้องยังไงก็ต่อค่ะตอนนี้
วินาทีเปลี่ยนชีวิตเป็นยังไงบ้างจับมือกันสองคนคิดอะไรอยู่พูดอะไรกันอยู่
เห็นวีนกันสองคนข้างหลัง
อ๋อ ตอนนั้นใช่ไหมบอกว่าอะไรนะ
บอกว่าอะไรวะ
บอกว่า อะไรอ่ะ
ไม่เชิงว่าพูดเป็นประโยคหรือแบบว่า
ไม่ใช่ภาษามนุษย์
คือ feel แบบว่าจับได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยจับบอกให้จับอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จับมือหรอ
ไม่จับแต่
ยังไม่ได้
หมายถึงว่า
มีคิวยังไม่ได้เห็นว่ามีคนให้คิวว่าต้องจับแต่ว่าหนูเห็นแล้วหนูก็เลยบอกว่ามีแล้วค่ะจับเถอะ
แล้วเราหลินคิดว่าอะไรที่ทำให้เราสามารถแบบคว้ามงนี้มาเป็นของตัวเองได้
ตอนนี้ก็ยังตั้งคำถามอยู่กับตัวเอง <laughs> ก็ น่าจะเป็นเรื่องพัฒนาการที่ผู้ใหญ่เห็นมากกว่าค่ะแล้วก็เขาน่าจะเห็นว่าหลินเป็นคนที่ อดทนแล้วก็มีความพยายามที่หมายถึงว่า คงที่ ต่อให้ตอนนี้หลินได้มงกุฎใหญ่แล้วแต่ว่าในหัวตอนนี้หลินคิดถึงเรื่องไปพม่าแล้วว่าจะต้องยังไงต่อดีให้ไม่อายละติน
แสดงว่าเราก็ คิดถึงเรื่องว่าเราจะอยู่ยังไงจะจมไม่จมจะแบบ
ใช่ค่ะใช่ใช่ตอนนี้คิดถึงเรื่องแล้วว่าสงสัยต้องลงเรียนเดินเพิ่มแล้วล่ะ เริ่มแต่พรุ่งนี้เลยละกันไม่ต้องพักสักวัน
แล้วคิดว่าอะไรที่ต้องรีบแบบเติมเต็มให้ตัวเอง
เรื่องเดินเหมือนเดิมนะคะปัญหา เดิมๆก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
อย่างสิ่งหนึ่งที่หลินถูกพูดถึงมาโดยตลอดก็คือรูปร่างน้องจริงๆว่าน้องมีความคิดเห็นยังไงกับตรงนี้
จริงๆเรื่องรูปร่างเนี่ยหลินก็ตอบค่อนข้างบ่อยเนาะว่าขาเราต่อไม่ได้จริงๆนอกจากบอสจะส่งหลินไปต่อขาก่อนซึ่งเวอินเตอร์ต้องรอ2ปีซึ่งรอไม่ได้อยู่แล้วไม่มีใครรอหนูนะคะก็มันแก้ไม่ได้ค่ะแล้วก็เราจะพยายามทำอย่างอื่นให้มันมากลบจุดด้อยในจุดนี้ค่ะ
จ้ะ แต่สิ่งนี้มันทำให้น้องจริงๆน้องหลินก็แบบว่ามงได้ด้วยการที่ไม่จำเป็นต้องสูงเลยอะไรอยากจะส่งแรงบันดาลใจนี้ยังไงบ้างคะ
ถูกต้อง เอาจริงๆตั้งแต่ก่อนมงหลินพูดเลยว่าถ้าหลินมงปีนี้จะเป็นการเปลี่ยนประวัติศาสตร์เกี่ยวกับนางงามไทยไปมากๆเพราะว่าผู้หญิงทุกๆคนไม่ว่าจะเตี้ยหรือว่าคิดว่าตัวเองไม่มีความเป็นนางงามเลยหรือว่าแม้แต่กระทั่งการจะทำอาชีพอื่นๆที่คิดว่าตัวเองมีคุณสมบัติไม่มากพอหลินเชื่อว่าตอนนี้หลินทำให้ทุกคนเห็นแล้วนะว่าความพยายามไม่ได้ทรยศหลินแล้วนอกเหนือจากความพยายามก็คือความสม่ำเสมอความมีวินัยค่ะคือถ้าพยายามอย่างสมมติออกกำลังกาย3วันไม่ผอมนะคะ
จ้ะ
ก็ฝากถึงทุกคนค่ะไม่ว่าจะอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรก้าวออกมาแล้วลองทำก่อนอันนี้ก็นอกเหนือจากสิ่งที่หลินมองตัวเองและเห็นตัวเองในวันนี้มากๆค่ะแต่ว่ามันก็มาถึงจุดนี้ได้
จริงมีน้ำ
จุดนี้เคยสร้างความไม่มั่นใจให้เราบ้างไหม
เรื่องไหนคะ
เรื่องรูปร่างหรือเรื่องเสียงวิจารณ์ของคนที่แบบเข้ามาบั่นทอนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่หลินบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่แก้ไม่ได้แล้วจริงๆถ้าหลินมัวแต่คิดว่าเฮ้ยขาฉันสั้นวันนี้หลินคงไม่ได้เดินเพื่อมาเป็น Miss Grand Thailand ปี 2024 ค่ะ
จริงๆมี moment หลังจากสวมมงมี moment น้ำตาคลอน้ำตาไหลบ้างไหมลูก
ตอนนี้ยังไม่มีโอกาสได้น้ำตาไหลเลยค่ะถ้าน้ำตาไหลก็จะเป็นเรื่องตอนนี้รองเท้ากัดอย่างแรง
<laughs> แต่ว่าจริงๆเรารู้สึกภูมิใจอยู่ในข้างในตัวเองลึกๆใช่ไหม
ภูมิใจค่ะแล้วก็ภูมิใจมากกว่านั้นก็คือได้ทำงานกับเพื่อนๆทุกๆตำแหน่งที่วันนี้ได้รับนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วทุกตำแหน่งวันนี้ก็คือสนิทกันแทบจะทุกคนเลยดีใจมากๆที่ได้ทำงานกันเป็นทีมเดียวกันค่ะ
จ้ะ น้องเฟิร์นคะ
ครับ
หนูอีกนิดเดียวจะถึงมงกุฎแล้วรู้สึกยังไงบ้างกับตรงนี้ครับ
จ้ะ จ้ะ ก็รู้สึกว่าวันนี้ไม่เสียใจอะไรเลย ถ้าสังเกตก็คือไม่ได้ร้องไห้เพราะว่าเสียใจที่ไม่มงนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าหนูเต็มที่มากๆตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้แล้วก็ คือผลที่ได้มันก็โอเค เพราะว่าหนูรู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้วมันไม่มีอะไรที่จะต้องเสียใจหรือคิดย้อนหลังว่าแบบเราน่าจะทำอย่างนี้เราน่าไม่มีค่ะ อันนี้คือเฟิร์นปลดล็อกตัวเองทุกอย่างจริง ๆ แล้วก็ยินดีกับตำแหน่งของเฟิร์นที่ได้รับด้วยแล้วก็กับของเพื่อนๆทุกคนด้วย
การกลับมาอีกครั้งของเราถือว่าคุ้มค่าไหมครับ
มากๆค่ะ แล้วก็คิดว่ามันอาจจะเป็นแบบแรงบันดาลใจให้กับคนที่ประกวดมิสแกรนด์มาหลายปี แล้วก็อย่างปาด้าก็เหมือนกันนะคะ
อืม เออ
เนี่ยเราสองคนอาจเป็นตัวอย่างให้กับทุกคนได้ เพราะว่าคือถ้าเราสู้แล้วก็มีความพยายามแล้วก็ตั้งใจอะยังไงอะเรากลับมาเราได้มงแน่นอนค่ะ
จ๋า
ใช่
จริงๆแล้ว เราเป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าอะไรเรามงเชื่อไหมว่าอาถรรพ์มงขวัญใจ
มงขวัญใจเราไม่มง
อ่า
อ๋อไม่เชื่อค่ะ ยังยืนยันคำเดิมว่าไม่เชื่อนะคะ เพราะว่าคือบริบทของเวทีมิสแกรนด์นะคะ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ คือต่อให้แบบว่าคนเชื่อกันมาว่าอาถรรพ์แบบมงขวัญใจแล้วจะไม่มงใหญ่ อย่าไปคิดอย่างนั้น ถ้าเราคิดอย่างนั้นน่ะ เราก็ดูเหมือนคนไม่พยายามที่จะมงขวัญใจเลยอะไรเงี้ย คือเฟิร์นบอกไปแล้วว่าขวัญใจอ่ะทุกคนตั้งใจหมดหมดหมดแหละค่ะ รอบขวัญใจอ่ะไม่ว่าใคร แล้วเฟิร์นได้มันมาเฟิร์นก็ภูมิใจมากๆค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าจะหยุดแค่มงขวัญใจก็ยังสู้ต่อมาจนถึงตำแหน่งนี้ค่ะ
จับมือถึงสองรอบ
วันนี้
จับมือถึงสองครั้ง
อะไรนะคะ ใช
ความรู้สึก่วันนั้นกับวันนี้ต่างกันยังไง
เออต่างกันมากค่ะ เพราะว่านี่ก็คือเป็นรอบตัดสินชะตาชีวิตอะเนาะมันก็รอบสุดท้ายแล้วที่เราแบบว่าทำกันมาเป็นแบบเดือนกว่าอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบเออวันนี้วันสุดท้ายแล้วเอาเหอะมันจะเปลี่ยนชีวิตเราแล้วก็รู้สึกแบบตื่นเต้นค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ดีใจกับทุกตำแหน่งจริง
มีมงรองหนึ่งแล้วหลังจากนี้จะวีฉ่ำกว่าเดิมไหมคะ
ๆฉ่ำกว่าเดิมแน่นอน เพราะเราก็มีมงอะเนาะเออมีตั้งสองมงอะเนาะเออ
อ่า เออ
ฉายาใบวีนเนาะ
ก็วินได้ อะไรนะคะ
ฉายาใบวีนเนาะ
ใบวีนใบวีนแฮชแท็กใบวีนมิสแกรนด์ค่ะ
อ่า อ่าอ่ะน้อง ชุพรบ้างค่ะเป็นยังไงบ้างไม่มี
ค่ะ ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็พอใจกับตำแหน่งที่ได้นะคะ ทีแรกก็คือไม่ได้รู้สึกว่าที่ร้องไห้ไม่ได้รู้สึกเสียใจนะที่หนูไม่ได้
ค่ะ
แต่ก็รู้สึกยินดีกับพี่หลินมากๆ เพราะว่าคิดไว้แล้วว่าถ้าหนูไม่ได้อะไรเงี้ยหนูก็อยากแบบให้พี่หลินได้คุยกันไว้ก่อนหน้านี้ว่า ถ้าเกิดว่าเราได้จับมือกันน่ะ พี่ได้หนูก็จะไม่เสียใจ หนูได้หนูก็จะดีใจพี่ก็จะดีใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกยอมรับกับทุกตำแหน่งที่ได้ในวันนี้ค่ะ เพราะว่าเหมือนเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วก็ทำออกมาได้ดีที่สุดใน part ที่วันนี้เราจะทำได้ แล้วก็โอเคมากๆกับตำแหน่งที่ได้รับค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกใครเป็นพิเศษไหมคะอยู่ตรงนี้
ก็อยากจะบอกแฟนๆนางงามทุกคนนะคะว่าถึงหนูจะแบบงุ้งงิงกองแกงกองแกงอย่างนี้นะคะ
อ่า
แต่หนูก็คว้ามงมาให้ได้นะคะ
หลังจากนี้เพลงเราจะดังกว่าเดิมไหมลูก
ก็ดังกว่าเดิมก็จะเป็นจ๊าบ on tour ทั่วไทย
อ่า
เดี๋ยวมีเพลงใหม่
เอาสักท่อน
เดี๋ยวมีเพลงใหม่ออกมาเลย
ไม่สักท่อน
สักท่อนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
จ๊าบของแท้เนี่ยจ๊าบของแท้ไม่ใช่จ๊าบตัวปลอมหนูจ๊าบของแท้จ๊าบของแท้เนี่ยจ๊าบของแท้หนูจ๊าบตัวจริงตัวมาจากท้องแม่
เออ เอามาที่ฟราด้าบ้างค่ะเป็นควีนภาคเหนือ
ค่ะ
เขา
รู้สึก
ใช่
เล่นทุก
ไงบ้าง
ค่ะ
คนดู
เออกลับมาครั้งนี้แบบว่าสำเร็จสูงสุดเหมือนกัน
ก็ถือว่าเป็นการกลับมาที่สมเขาเรียกว่าอะไร
ผม
คุ้มค่าที่สุดนะคะ เพราะว่ามันเป็นครั้งที่3ของหนูด้วย แล้วก็จริงๆ มันก็มีความรุ่มๆดอนๆเนาะอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าช่วงแรกหนูอาจจะหายไปบ้างหรือว่าอะไรบ้างแต่จริงๆหนูไม่ได้หายไปไหนนะหนูร่วมกิจกรรมแล้วก็ถ้าใครเห็นหนูจะติดทุกแคมเปญแต่ว่าแสงมันอาจจะยังไม่ถึงหนู
อืม ค่ะ
เต็มที่นะคะ แล้วพอมันได้เคลียร์เรื่องที่เราคาใจหรือเรื่องที่เราไม่สบายใจแล้วเราได้ปลดล็อกอะค่ะหลังจากห้องดำหนูก็บอกเลยว่าหนูก็
อืม
แบบว่าดับเครื่องชนเต็มที่นะคะ เพราะว่าภาคเหนือก็ยังว่าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วคือจริงๆทุกคนมีความสามารถหมด แต่คือสิ่งที่ด้า มั่นใจเลยว่าด้ามีแบบ มอบให้ทางองค์กรได้แน่นอนคือความ loyalty
อืม
แล้วก็ด้ามั่นใจว่าความสามารถที่ด้ามี จะเป็น B ที่ 4 ให้ด้าได้
อืม
ใช่ด้าอาจจะทำอาจจะขายไม่เก่งเท่าคนอื่นตรงนี้ แต่ว่าสิ่งที่ด้ามีด้ามั่นใจว่าด้าทำเงินให้องค์กรได้แน่นอนซึ่งด้าก็ต้องขอบคุณพี่วัดจริง
อันนี้เพราะ
ๆ ที่เห็นสิ่งนั้นในตัวหนูเราเลือกให้หนูเป็นควีนภาค
ลุคนี้มีส่วนที่ทำให้เรามาไกลขนาดนี้ไหมคะลูก
เหตุเกิดจากเมื่อวานค่ะคือเป็นวันสุดท้ายแล้วเนาะหนูก็แบบมาซ้อมวันสุดท้ายหนูก็กะว่า
ค่ะ อืม
เออ อะไรจะเกิดก็เกิด อยากทำอะไรก็ทำแล้วนาทีนั้นแบบมาซ้อมวันสุดท้ายขอแบบ
อืม ค่ะ อืม
อยากทำในสิ่งที่เราเคยคิดไว้ว่าเฮ้ย
อืม
ถ้าเรามาแบบนี้มันจะเป็นยังไงนะ
อืม
ดัน ดีเฉยกลายเป็นกระแสที่ดีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ซ้อมรอบรองไฟก็มงลงแล้วก็แบบว่า เออมันสร้างความมั่นใจให้ตัวเรามากขึ้น
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจว่า ตัดเลยแล้วกันค่ะแล้วก็ตัดจริงๆนะคะอันนี้ไม่ได้ใส่วิกนะคะพี่พี
ค่ะ อ๋ออันนี้จริงๆอ๋อจริงเหรอ
ใช่ค่ะตัดก่อนขึ้นเวทีข้างหลังเลยค่ะ
ค่ะอ่ะ
จริงๆภาคเหนือมันเหมือนจะเลือกยาก
ใช
เรามอง่ว่าตัวเรามีอะไรที่แบบทำให้บอสแบบ ซื้อเรา
คือหนูว่าบอยเขาแค่อาจจะแบบขู่ๆไว้เฉยๆอะ <laughs> แต่หมายเหมือนอยากให้หนูแบบฟิตฟิตมากขึ้นแบบว่าเร่งเครื่องหน่อยว่าเฮ้ยมันไม่มีใครนะ you แบบ you ทำได้ you ต้องแบบพยายามมากกว่านี้
อืม
หนูก็เลยแบบรีบโชว์ให้เห็นเลยว่าหนูทำอะไรได้บ้างนะคะก็น่าจะเป็นวันคอนเสิร์ตนะคะ
ค่ะ
ที่พี่วัดได้เห็นความสามารถของหนูแบบเต็มๆนะคะ
อืม
เห็นความเป็นตัวเองความ natural จากหนู แล้วก็ความสามารถที่หนูจะสามารถตอบแทนองค์กรได้ด้วย
อันนี้ที่สุดของพาด้ายังหลุกมา3 ครั้งแล้วได้ตำแหน่งนี้จะอยากจะไปต่ออีกไหมหรือว่ายังไง
คือ จริงๆ หนูว่ามันมาเกินที่หนูคิดด้วยซ้ำหนูว่าแค่หนูติดทีมอะก็มันก็เกินฝันแล้วอะค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ก่อนหน้านี้หนูติด top 20 ตลอดใช่ไหมคะปีนี้มัน กะว่าแค่ขยับขึ้นมาอีก step หนึ่งมันก็ดีแล้วนะคะสำหรับผลงานเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ก็ไฟแรงแล้วก็ผลงานดีแทบทุกคนนะคะ ซึ่งหนูเป็นคนหน้าเก่ามันก็ต้องทำงานหนักขึ้น
จริงๆก็กดดัน
มากขึ้นใช่ค่ะกดดันช่วงแรกยอมรับเลยค่ะ แต่ว่าพอเราปลดปล่อยแล้วเป็นตัวเองมากที่สุดอะค่ะมันกลับกลายเป็นว่าสิ่งที่เราเป็นตัวเองที่สุดนี่แหละค่ะมันทำให้เราโดดเด่น
อ่าพี่เหมยบ้างลูกเป็น
เหมย
น้องเหมย
ยังไงบ้าง
มาไกล
ลูก
ความรู้สึกพูดก่อนเลย
ขนาดนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ดีใจมากๆค่ะ เหมือนตัวเองกำลังฝันอยู่เลยตอนนี้
ค่ะ
<laughs> เมื่อวานยังเป็นเหมยที่คนดู 40 50 60 อยู่เลย แต่ว่าวันนี้เราได้เข้าองค์กรแล้วสมอย่าง ปรารถนาแล้ว
ค่ะ
ขอบคุณป๊าป๊าขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณพี่ๆขอบคุณทีมงานมหาสารคามทุกคนแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนที่ช่วยเป็นกำลังใจที่ช่วยผลักดันหนูนะคะหนูรู้สึกว่า
ค่ะ
หนูจากนี้หนูจะไปทัวร์เกาหลีให้ฉ่ำเลยค่ะ
<laughs> เป็น T-Pop ด้วยเนาะ
นอกจากจะได้ตำแหน่งรองอันดับ
ห้าห้าสี่
4 แล้ว เรายังได้ตำแหน่ง T-Pop ด้วยนะคะพี่ๆค่ะ รอติดตามผลงานได้เลยนะคะ
จริงๆเหมยอยากจะบอกอะไรกับคนที่แบบมองเราเป็นแรงบันดาลใจไหมเพราะว่าแบบหลายเราก็เป็นคนหนึ่งที่ถูกพูดถึงเรื่องอะไรหลายอย่างมาตลอดเลย
เรื่อง body เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าพูดตามความจริงคือหนูเก็บเขามาเป็นแรงบันดาลใจด้วยซ้ำนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าหลายๆคนบอกหนูว่าเพิ่งดูครั้งแรก เพิ่งซื้อของครั้งแรกจากนางงามคนนี้ หรือว่า
อืม
ดูหนูเป็นไอดอลในเรื่องการลดน้ำหนัก หรือว่าความมุ่งมั่นความตั้งใจ
จ้ะ
ความน่ารักความน่าเอ็นดู คือหนูเก็บคำพูดของเขาอะค่ะ มาเป็นแรงบันดาลใจ เพราะว่าถ้าสังเกตได้ว่าเรื่องดราม่าหนูก็ตีคู่กันมาเรื่อยๆ ซึ่งมันต้อง balance ให้อยู่นะคะว่าเราจะเอาจิตใจเราไปทางไหนดี เราจะมุ่งมั่นไปทางไหนดี ฉะนั้นหนูจึงขอบคุณเขามากๆ ถ้าไม่มีพวกเขาในวันนั้นก็คงไม่มีจิตใจในการสู้ในวันนี้ เรื่อง toxic ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าทำให้เราได้รู้จุดด้อยของตัวเองได้พัฒนาตัวเองได้เร็วมากขึ้น ส่วนกำลังใจก็สำคัญเหมือนกัน
อืม
ให้เราได้มองได้รักตัวเองมากขึ้น
อืม
ใช่
อะไรอะไรแสดงว่า2-3 วันที่ผ่านมาที่โดนถล่มเยอะๆไม่ได้มีผลกับการทำโชว์วันนี้เลยใช่ไหม
ไม่เลยค่ะ เพราะว่าด้อมของหนูทั้ง4ด้อมคือให้กำลังใจมากๆคือ
อืม
no สน no care โฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้า
อืม
แล้วก็โฟกัสอนาคตเท่านั้น
อยากจะบอกอะไรคนทางบ้านไหมคะครอบครัวหรืออะไรเป็นพิเศษไหมลูก
หนูทำได้แล้วนะ พ่อจะได้กลับบ้านแล้ว
เออ จ้าโอเค อ่ะพี่หลินลูกแบบหลังจากนี้ต้องทำอะไรอีกเยอะเออคิดอะไรไว้คิดไม่ทันหรอกแต่ว่าอยากจะแบบบอกอะไรแฟนๆนางงามไปบ้างไหมลูก
หลินครับ
ก็ ฝากติดตามกันเรื่อยๆค่ะ
อืม
อย่างที่หลินบอกว่าหลินเป็นคนที่ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองนะคะ
ค่ะ
ก็ ถ้ามีผลงานเพิ่มเติมมาก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ยังต้องไปเวทีที่พม่ากันต่อนะคะ ก็อย่าเพิ่งเลิกเชียร์นางงามคนนี้นะคะ
ขอถามอีกเรื่องนึงไหมคะน้องหลินเห็นลูกเห็นโพสต์เกี่ยวกับเรื่องคุณแม่เป็นยังไงบ้างลูก
ก็คุณแม่ตลอดระยะเวลาที่มาประกวดนะคะ คุณแม่ก็โกหกว่าเป็นลำไส้อักเสบ แล้วก็ผ่าตัดเราก็งงอยู่ว่าเป็นแค่ลำไส้อักเสบผ่าตัดทำไม สรุปก็คือคุณแม่เป็นมะเร็งลำไส้ค่ะ แต่ว่าจริงๆหลินเป็นคนที่แยกแยะได้มากๆ แต่ว่าหลินแค่ไม่ชอบที่เขาโกหกหลินเฉยๆ แต่ว่าก็เข้าใจแหละเพื่อความสบายใจ แต่ว่าสุดท้ายหลินก็รู้อยู่ดี แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้ หลิน ถดถอยเรื่องกำลังใจค่ะ แต่แค่เป็นห่วงเขามากกว่า
จริงๆเรื่องนี้เกิดขึ้นก่อนที่จะ วัน final นี่ประมาณ2 วัน
ใช่ค่ะใช่
แล้วเราได้คุยกับคุณแม่เราได้
โทรคุยกันตลอดค่ะ แม่ก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวแบบผ่าตัดเสร็จเขาเอาผลตรวจไปตรวจนะว่าไอ้มะเร็งก้อนเนี้ยออกไปจากร่างกายได้ 100% ไหม ซึ่งอันนี้ก็รอติดตามผลอยู่ค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็ดีใจแล้วค่ะ ความมงจะได้เอาไปบอกแม่เผื่อแม่แบบดีใจหลุดออกจากลำไส้ไปเลย
อืม <laughs>
โอเคนะ
มีใครบนอะไรไหมลูก เออพี่หลินนะก่อนมีอะไรไหมลูก
ไม่มีเลยค่ะหลินเป็นคนไม่บนบาน
ไม่มีไม่มี อ่า
ใบเฟิร์นล่ะลูก
เหมือนกันค่ะ
เออปีนี้แปลกมาก
เออ
ใช
กลายเป็นมานั่งนึก
ปีนี้ไม่มีใคร
่
แล้วแบบเฮ้ยหรือไม่ได้
มูเลยใช่ไหม
หนู
บนเลยนี่
อ๋อคุณเหมย
ค่ะ
นะ
คุณเหมยมูอะไรไหมลูก
อ๋อคุณเหมย
หนูคือไหว้ศาลหลักเมืองค่ะ
อ่า
แล้วก็ไหว้พระพิฆเนศด้วย แล้วก็มีสีผึ้งด้วยค่ะ
อ่า
คือถ้าเป็นเรื่องบนนี่ก็คือว่า จะรำถวายแล้วก็มี ไข่ค่ะ
อ่า
คือไม่เคยบนไม่เคยที่ไหนเลยคือเอาทุกทางค่ะ
อันสุดท้ายเนาะพี่หลินอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหม
ขอบคุณบอสณวัฒน์ อิสระไกรศีลนะคะ แล้วก็ขอบคุณแทนทุกคนด้วย เพราะว่าการที่เราได้มายืนอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่บอสมอบให้เรามากๆเลยนะคะ แล้วก็เอาจริงๆขอบคุณคนรอบข้างทุกคนที่ไม่ toxic ใส่เราก็พอค่ะ เพราะว่าเป็นนางงามเนาะเจอแต่เรื่อง toxic toxic วันนี้ก็เชิญเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรเราก็สนแต่คนที่เขารักแล้วก็ support เราอย่างเช่นแฟนๆทุกคนบางคนก็เนี่ยมานั่งรอพวกเราแล้วนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามก็ต้องขอบคุณองค์กรเป็นหลักก่อนที่มองเห็นประสิทธิภาพในตัวพวกเรา
มิสแกรนด์คนใหม่อาจจะถูกคาดหวังเรื่องกระดานหุ้นเรื่องของรายได้เรื่องของอะไรอยากจะพูดอะไรตรงนี้ไหมลูก
คนต่อไปหมายถึงจีน่า
ของหนูนั่นแหละครับ
อ๋อไม่กดดันค่ะเราอยู่ในเราชัดเจนมาแต่แรกเรื่อง business ค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องกระดานหุ้นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ต้องเจอนะคะ ก็มีหน้าที่อย่างเดียวค่ะทำให้กระดานหุ้นขยับเป็นสีเขียวมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ
สุดท้ายแนะนำตัวหน่อยลูกมิสแกรนด์ไทยแลนด์
ว้าว
อุ้ย
เปลี่ยนใหม่แล้วนะไม่ใช่ภูเก็ตแล้วนะสไลด์โทรค่ะ
เอาสดเลยเพราะเรา
สไลด์โทร
มาลินชรานันท์ Miss Grand Thailand
อินเสิร์ตลูกไปสวยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยิ้มยิ้มสวย
พร้อมรับเนาะทัวร์เนาะดราม่าเนาะ
ไม่อยากเปิดโทรศัพท์เลยอะ
ๆว่าเขาชื่นชม
ทำเลยเหรอ
เลย
หลินได้ที่หนึ่งก็เอาหัวลงไปโขกมือได้
แม่ยา
แล้วทำไมล็อกโบท็อกซ์ให้ยิ้มได้แค่นั้นอ่ะ
ไปเลยเหรอไม่เคยฉีดโบท็อกซ์
ดูกล้องก่อนค่อยด่าแม่ลูก อย่าสร้างตำนานเนาะ
สร้างเลย
แล้วทำไมวันนี้ไม่สร้างตำนานเลยเนี่ยโอ๊ย
เอาก็มันงงอ่ะ
แล้วมีคนบอกว่าเธอล้มเธอไม่ได้ล้มจริงหรอตอนที่เธอล้ม
ลมค่ะ
นอนงงค่ะนอนงง
ตำนานนอน
อ่ะเฮียหมู
ใช่ค่ะลงมาตอนที่ตอบคำถามเสร็จแล้วเดินกลับมา
ได้
กล้องนี้ได้ค่ะกล้องนี้กล้องนี้
หลังตาทุกคนถ่ายรูปกับพี่ๆค่ะยืน
ถ่ายรูปกับพี่ๆเอาเข้ามาค่ะขยับเข้ามาเห็นไหมคะ
แม่เหมยไปเลยแม่เหมย
แม่เหมยอุ้ยเห็นฉันไหมคะ
ถ่ายรูปเหรอเธอก็เธอย่อให้ฉันหน่อย